สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2ทนายความด้านสิทธิมนุษยชนนายอานนท์ นำภาซึ่งปัจจุบันถูกคุมขังและรอพิจารณาโทษอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้ออกจดหมายฉบับลงวันที่ 20 มิถุนายน 2567 ซึ่งได้รับความสนใจจากแวดวงนักกิจกรรมอย่างกว้างขวาง เนื่องจากมีการคาดการณ์ว่าเร็วๆนี้อาจจะได้รับโทษในคดีมาตรา 112 เพิ่มอีก 8 ปีทำให้อัตราโทษสูงเกินกว่าจะอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและอาจจะต้องย้ายไปที่เรือนจำกลางคลองเปรมแทนเนื้อหาในจดหมายระบุว่าเดือนหน้าพ่ออาจจะต้องย้ายเรือนจำไปอยู่เรือนจำคลองเปรมเรือนจำของนักโทษฉกรรจ์หรือนักโทษที่มีโทษจำคุกสูงกว่า 15 ปีเพราะสัปดาห์หน้ามีนัดพิจารณาคดี 112 ของพ่ออีก1คดีคราวนี้ถูกฟ้องมา 2 กรรมถ้าเอาตามมาตรฐานของศาลอาญาที่ลงโทษจำคุกกรรมละ 4 ปีคดีนี้พ่อคงได้เพิ่มมาอีก 8 ปีรวมกับโทษเดิมที่มีอยู่แล้ว 10 ปี 20 วันก็จะเป็น 18 ปี 20 วันเกินกว่าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจะรับไว้ได้นั่นคืออนาคตที่กำลังจะมาถึง 20 มิถุนายน 2567 ถึงปราณและขานลูกรักทั้งสอง วันนี้แม่พาเจ้าขานมาเยี่ยมพ่อที่ศาลแขวงดุสิตเหมือนเดิมเจ้าขานดูร่าเริงและยังคงเดินปีนป่ายทั่วห้องพิจารณาตามประสาเด็กต้องขอบคุณศาลที่ไม่ได้ดูอะไรให้เจ้าขานได้เดินดูบรรดาน้าทนายความและให้พ่อกอดเจ้าขานฟันเริ่มขึ้นหลายซี่แล้วเหมือนจะมีเขี้ยวสองเขี้ยวบนและเหมือนจะมีลักยิ้ม วันนี้พ่อเป็นทั้งทนายและทำหน้าที่ทนายความว่าความให้เพื่อนวันนี้รถขังของศาลกลับเย็นเหมือนทุกวันกลับมาถึงเรือนจำราว 5 โมงเศษนั่งเขียนจดหมายถึงลูกทั้งสองคน ก่อนกลับนะเจตทนายความของพ่อแจ้งว่าศาลอุทธรณ์ยังคงยืนคำสั่งไม่ให้ประกันพ่อรวมทั้งเพื่อนๆนักโทษการเมืองคนอื่นๆน่าเสียดายที่ปีนี้ 5 กรกฎาคมวันเกิดเจ้าปราณพ่อจะไม่ได้อยู่ฉลองวันเกิดครบรอบ 8 ขวบยังไงฝากแม่ซื้อเค้กและของขวัญสักชิ้นให้เจ้าปราณแทนพ่อด้วย วันเกิดปราณ 5 กรกฎาคมปีที่แล้วเจ้าปราณงอแงไม่ยอมยิ้มตอนถ่ายรูปไม่รู้งอแงอะไรวันนี้เราเลยไม่มีรูปครอบครัวในวันเกิดปราณและปีนี้ก็คงไม่มีรูปนั้นอีกปี ลมเย็นพัดเอื่อยๆมาพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเงยหน้าขึ้นจากการเขียนจดหมายฉบับนี้อีกทีก็มืดแล้วหวังว่าทั้งสองคนจะเป็นเด็กดี รักและคิดถึงลูกทั้งสองอานนท์ นำภา ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าวันที่ 25-28 มิถุนายนนี้ศาลอาญามีนัดสืบพยานคดีหมายเลขดำข้อหามาตรา 112 พรบคอมพิวเตอร์กรณีนายอานนท์โพสต์ Facebook 2 ข้อความช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับสถาบัน